สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวนะครับบอกว่าอดีตบิ๊กสรพ ชำแหละข้อต่อสู้ของก้าวไกลเก้าข้อดูเสมือนจะยอมรับว่าก้าวต่อไปอีกไม่ไหวแล้ว เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับ พลโทนันทเดชเมฆสวัสดิ์ ซึ่งเคยดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการพิเศษ ศูนย์รักษาความปลอดภัย ไม่มีคำว่าแห่งชาตินะครับศูนย์รักษาความปลอดภัยหรือสรพหรือสิบเจ็ดรามอินทรา พลโทณัฐเดชเนี่ยได้โพสต์ ข้อความลงใน เฟซบุ๊ก โดยให้หัวข้อว่าก้าวไกลดูเสมือนจะยอมรับว่าก้าวต่อไปอีกไม่ไหวแล้ว โดยมีเนื้อหาดังต่อไปนี้ครับ พลโทณัฐเดชบอกว่ามีเพื่อนใน เฟซบุ๊ก แล้วก็ใน ไลน์ หลายสิบคนเลยนะครับ ถามมาแบบเกรงใจในทำนองว่าประมาณสี่เดือนแล้วที่ผมไม่เขียนถึงเรื่องของพรรคก้าวไกลเลยเขียนถึงแต่ทักษิณชินวัตรเนี่ย เป็นอะไรหรือเปล่าครับ คืออย่างนี้นะครับกรณีนี้ผมขอรับรองนะครับว่าถึงผมจะอายุมากแล้วก็จริง แต่ยังไม่มากเท่ากับกลุ่มคนที่พวกคุณยกตัวอย่างมา สามสี่ คนนั้น ผมยังเล่นรัมมี่อยู่ ยังตีกอล์ฟยังเล่นสนุกเกอร์ยังขับรถเองในระยะสั้นๆ ไปต่อรถไฟฟ้าหรือไม่ก็ไปต่อรถเมล์ได้ สบายๆยังพบปะกับผู้คนทุกชนชั้นทุกเพศทุกวัยอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละครับ ผมจะขอรับรองตัวเองนะครับว่าผมยังไม่เพี้ยนนะครับไว้ใจได้เช่นเดิมดังนั้นขอเขียนถึงสักหน่อยก็แล้วกัน พรรคก้าวไกลตอนนี้เนี่ย ไม่มีอะไรให้เขียนถึงมากสักเท่าไหร่หรอกครับ เพียงแต่ว่าผู้คนในพรรคเคลื่อนไหวมีอาการเสมือนผึ้งแตกรัง ทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะเอาอย่างนี้ ลองย้อนกลับไปดูข้อต่อสู้ของพรรคก้าวไกลรวมถึงข้อเขียนของนายสุรพลนิติไกรพจน์ด้วยจะเห็นได้ว่า หนึ่ง ข้อต่อสู้เหล่านั้นเนี่ยน่าจะไม่เข้าใจถึงระบบของศาลรัฐธรรมนูญของประเทศไทยเพียงพอ เอาแค่เรื่องหลักๆก่อนนะครับอย่างเช่นเป็นพลเมืองไทยก็ต้องใช้แล้วก็ต้องยอมรับรัฐธรรมนูญของไทยใช่ไหมครับ ไม่ใช่ไปอ้างถึงรัฐธรรมนูญของชาติอื่นๆเขา หรือว่าไปเอาคนชาติอื่นที่ไม่เข้าใจคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยมาด้อยค่าประเทศของตัวเอง ประการต่อมาครับ รัฐธรรมนูญของประเทศไทยเนี่ยมีขึ้นมาตั้งแต่ก่อนที่พรรคก้าวไกลจะตัดสินใจส่งคนลงสมัครรับเลือกตั้งแล้วนะครับ พรรคก้าวไกลก็ต้องยอมรับกติกาในรัฐธรรมนูญไม่ใช่หรอครับ แต่ทำไมข้อต่อสู้ของพรรคก้าวไกลเนี่ยล้วนแต่ไปยึดโยงกับปรัชญาแล้วก็หลักวิชาการทางการเมืองของกลุ่มประเทศตะวันตกซะเป็นส่วนใหญ่ โดยที่ไม่เข้าใจเลยแหละครับว่าหลักการต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นมาเป็นหลายๆร้อยปีแล้วนะครับและในปัจจุบันเนี่ยโลกมันก็เปลี่ยนไปมากๆแล้วลองคิดดูกันแล้วกัน สภาพของโลกของคนและของวิทยาการต่างๆเนี่ยมันก้าวรุดหน้าและก็ซับซ้อนขึ้นไปขนาดไหนแล้ว ส่วนคนที่คิดกฎเกณฑ์เหล่านี้ก็คิดมาตั้งแต่มีประชาชนแค่แสนคนจนปัจจุบันเนี่ยบางประเทศมีประชาชนเป็นร้อยร้อยล้านแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นทุกประเทศจึงต้องปรับเปลี่ยนหลักการเดิมให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตและก็จำนวนประชากรที่เพิ่มมากขึ้นเป็นร้อยเท่า ลองดูก็ได้ครับ มีประเทศไหนบ้างในเอเชียที่มีระบอบประชาธิปไตยเหมือนกันบ้าง จะเห็นได้ว่าแต่ละประเทศเนี่ยก็มีแนวทางประชาธิปไตยที่เหมาะสมกับพลเมืองของตัวเองทั้งนั้นแหละครับ ประการต่อมาครับประการที่สาม ประเทศไทยเราก็มีการปกครองตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเราปกครองกันแบบนี้มาตั้งนานแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยใครที่ทำอะไรกระทบต่อสถาบันก็เท่ากับบ่อนทำลายความมั่นคงของชาติด้วยเช่นเดียวกัน และสถาบันท่านก็อยู่ของท่านเฉยๆ คนทั่วๆไปก็ไม่เห็นจะเดือดร้อนอะไรเลยนี่ครับ ผมก็สงสัยว่า คนที่จะไปยุ่งอะไรกับสถาบันเนี่ยเป็นคนแบบไหนกันครับ เพราะตอนที่ผมหนุ่มๆอยู่ก็มีแต่พวกคนสติไม่ดีเท่านั้นแหละครับหรือไม่ก็พวกที่อยากจะดังส่วนนักการเมืองและคนสติดีๆเนี่ยไม่มีหรอกครับ ประการต่อมาครับประการที่สี่ ข้อต่อสู้ของพรรคก้าวไกลตอนนี้เนี่ยพอไปอ่านดูแล้ว เหมือนกับจะลืมไปหมดเลยนะครับว่าคนในพรรคเนี่ยเคยไปทำอะไรทิ้งเอาไว้บ้าง เลยไม่ได้ยกเอาข้อเท็จจริงมาอ้างอิงประกอบข้อแก้ตัวเลยนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยพรรคก้าวไกลก็คงจะรู้ตัวดีว่าเคยทำอะไรไปบ้าง เพราะว่าข้อต่อสู้ของพรรคก้าวไกลทั้งเก้าข้อที่ส่งไปยังศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเสมือนกับเป็นการยอมรับผิดไปโดยปริยายนะครับ เพราะมีข้อต่อสู้จำนวนห้าข้อด้วยกันถูกลดน้ำหนักลงไปจากข้อต่อสู้ในข้อหก ถึงข้อเก้า อย่างเช่นข้อหกเนี่ยระบุว่าศาลรัฐธรรมนูญไม่ควรยุบพรรคก้าวไกลแปลว่าอะไร แปลว่ายอมรับไม่ใช่เหรอครับว่าศาลมีสิทธิ์สั่งยุบพรรคได้ หรืออย่างข้อเจ็ดเนี่ยระบุว่าแม้ศาลจะมีคำสั่งยุบพรรคก็ไม่มีอำนาจเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของกรรมการบริหารพรรค อย่าลืมว่าคนในพรรคเท่านั้นนะครับที่เคลื่อนไหวทำผิดได้ส่วนตัวพรรคเนี่ยเคลื่อนไหวไม่ได้หรอกครับคนก็ต้องรับผิดชอบมากกว่าตัวพรรคไม่ใช่เหรอครับ หรืออย่างข้อแปด บอกว่าการกำหนดระยะเวลาเพิกถอนสิทธิ์คณะกรรมการบริหารต้องสมควรแก่เหตุ ระบุอย่างนี้เนี่ยถ้าเกิดมาตีความก็เท่ากับเป็นการยุบก็ได้ถอนสิทธิ์ก็ได้แต่ขอให้ทำแบบเบาๆหน่อย ข้อนี้ผมไม่มีความเห็นนะครับคงให้ศาลเป็นผู้พิจารณาเองถ้าเกิดมีการยุบพรรคขึ้นมาจริงๆและก็ข้อสุดท้ายคือข้อเก้า พรรคก้าวไกลบอกว่าการเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งต้องเพิกถอนเฉพาะกรรมการที่เกี่ยวข้องกับการทำผิด ข้อนี้เนี่ยผมเห็นด้วยครับแต่ผมไม่ทราบข้อกฎหมายว่าคณะกรรมการบริหารจะต้องรับผิดชอบร่วมกันแบบคณะรัฐมนตรีหรือเปล่านะครับ เอาละครับคงจะจบแค่นี้แหละครับแต่ก็สงสัยเหมือนกันว่าเมื่อส่งข้อต่อสู้แบบนี้ไปแล้วเนี่ย แล้วจะไปสร้างกระแสอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาอีกทำไมล่ะครับสงสัยครับ